ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 29 กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่แย้มเบนจามินเชสโกมีใจให้ใครกันแน่แมนยูหรือว่านิวคาสเซิลเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่นะผมกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาเปิดเผยตอนนี้เวลานี้เบนจามินเชสโกกองหน้าของบ้านผลบอลไลป์ซิกกำลังถูกจับตาอย่างหนักจากแมนยูและก็นิวคาสเซิลเพื่อจะให้ไปช่วยลุยตารางบอลในฤดูกาลหน้าและนักเตะเองก็กำลังวิเคราะห์อย่างหนักว่าจะย้ายไปที่ไหนดีจากการรายงานของ themirror.co.uk โดยเมื่อแมนยูต้องการกองหน้าตัวเป้าเป็นอย่างมากในเวลานี้เพราะว่ากองหน้าที่เขามีอยู่อย่างราซุสฮอยลุนเรียกได้ว่าสร้างความหวังในการลุยผลบอลสดไม่ได้เลยขณะที่โจชัวโซซีก็ฝากผีฝากไข้ไม่ได้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันส่วนนิวคาสเซิลก็พลาดได้ตัวอูโกเอกิติเก้ที่เลือกย้ายไปที่ลิเวอร์พูลแถมว่าดาวดังอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักก็ทำท่าแล้วว่าจะย้ายไปอยู่กับหงแดงในครั้งนี้เช่นเดียวกันทำให้เชสโก้กลายเป็นกองหน้าสาริกาดงที่ทางด้านของฝั่งต้องการในเวลานี้ส่วนด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ว่าเบนจามินเชสโก้กำลังใช้ความคิดอย่างหนักร่วมกับเอเจนต์ของเขาถึงการย้ายทีมระหว่างทางด้านของฝั่งแมนยูกับนิวคาสเซิลแต่ดูเหมือนว่านักเตะแอบดีใจให้กับทางด้านของทัพปีศาจแดงในครั้งนี้ซะมากกว่าเล็กน้อยเพราะชื่อเสียงเดิมแม้ว่าจะไม่ได้ลงไปเล่นในศึก UCL ในครั้งนี้ก็ตามทีแต่ว่าทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลนะฮะมีโอกาสอยู่เช่นเดียวกันเพราะว่าได้ขายแนวทางของทีมของนักเตะในครั้งนี้ไปแล้วทางนี้คาดการณ์กันว่าค่าตัวของเบนจามินเชสโกจะอยู่ที่ประมาณราว 80 ล้านปอนด์หรือไม่ก็ใกล้เคียงนะฮะซึ่งมาถึงตอนนี้แล้วคู่แข่งในการที่จะคว้าหัวหอกสโลเวเนียแค่แมนยูกับนิวคาสเซิลในครั้งนี้เพิ่มเติมเพียงแค่เท่านั้นนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเมื่องานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่ออกมาพูดเองเลยก็ว่าได้นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าอาโมริมเคาะ2กองหน้าเสริมทัพแมนยูโดยการนี้เริ่มมีการติดต่อกันแล้ว โดยการนี้นักฟังสื่อรายงานข่าวบอกว่าแมนยูได้จำกัดขอบเขตการค้นหากองหน้าเหลือเพียงแค่2รายชื่อหลักก็คือโอริวัชคินจากอาร์เซนวิลล่าและก็เบนจามินเชสโกจากทางด้านของฝั่งไลป์ซิกและก็ได้ติดต่อทาบทามนักเตะทั้ง2รายแล้วโดยแมนยูภายใต้การคุมครับนะครับผมของทางด้านของฝั่งบริเวณอาโมริมต้องการเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าเบอร์ 9 เพิ่มเติมสำหรับตลาดซัมเมอร์นี้ที่ผ่านมาปีศาจแดงได้พิจารณาตัวเลือกต่างๆมากมายหลังจากที่เซ็นสัญญากับมาติอุส กุนยาและก็ไบรอัน เอเบโมแล้วล่าสุดดีอาร์ติกเผยนะว่าแมนยูได้จำกัดขอบเขตรายชื่อกองหน้าที่เหลือเพียง2คนคือโอริวัชคินจากแอสตันวิลล่าและก็เบนจามินเชสโก จากทางด้านของฝั่งไบรซิกโดยสโมสรกำลังติดต่อนักเตะทั้งสองคนเพื่อประเมินความเหมาะสมและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นส่วนในรายของนิโคลัสแจ็กสันหอกเชลซีนั้นหลุดโผไปเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากว่าค่าตัวของเขามันสูงเกินไปหลังมีการรายงานข่าวนะว่าสิงห์ต้นเงินครามเชลซีต้องการคว้าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 80-100 ล้านปอนด์คือประมาณ 3.48 ถึง 4.35 พันล้านบาทเลยทีเดียวขณะที่เชสโก้นอกจากว่าแมนยูในครั้งนี้แล้วยังมีนิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าไม่รู้นะว่าจะยังไงกันแน่นะผมก็เหลือแค่2คนเท่านั้นที่แมนยูเล็งไว้อยู่นั่นคือโอลิวัตกินกับทางด้านของเบนจามินเชสโกส่วนทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันจากเชลซีเนี่ยหลุดปิวไปแล้วเรียบร้อย เรามาดูข่าวต่อมากันครับหรือว่าจะมาสนใจแข้งแบบนี้ไหมเมื่อโรม่าพร้อมที่จะพิจารณาขายดอฟบิน35ล้านยูโรผีจะว่ายังไงเมื่อโรม่าพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับทางอาเจมดอฟฟิมศูนย์หน้าทีมชาติยูเครนแม้ย้ายมาเล่นในทีมสตาดิโอนโอลิมปิโกกรุงโรมได้เพียงแค่ซีซั่นเดียวก็ตามทีเท่านั้นซึ่งคาริเอเล่เดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวบอกว่าโรม่ายินดีที่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับทางด้านของดอฟวินในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แต่ว่าไม่ถึงกับขั้นประกาศขายเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสถานะศูนย์หน้าตัวจริงที่เตโรลซี่ขาดไม่ได้ในขณะนี้โดยตามการรายงานข่าวระบุนะว่าโรม่าจะพิจารณาขายดอฟฟินนะครับผมในราคาที่เหมาะสมคาดกันว่าอย่างน้อยอยู่ที่ประมาณ35ล้านยูโรหลังจากที่ประทับใจผลงานของศูนย์หน้าคนใหม่เอแวนเฟอร์กูสันที่ยืมมาจากทางด้านของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ยิงไปแล้วมากถึง5ประตูในเกมอุ่นเครื่อง2เกมแรกโดยดอฟวินย้ายจากจิโรนาฐานะดาวซันโวลีกาในฤดูกาล 2023 แต่ว่าศูนย์หน้ายูเครนเจ้าของค่าตัว 30.5 ล้านยูโรบวกส่วนเสริมไม่สามารถที่จะรักษาฟอร์มการยิงประตูกับโรม่าได้ในช่วงซีซั่นแรกสาเหตุสำคัญก็คือปัญหาการบาดเจ็บหลายครั้งและก็จบฤดูกาลด้วยการยิงไป 12 ประตูจากทั้งสิ้น 32 เกมกับเซเรียอาปัจจุบันดอฟบิกเนี่ยก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่พลาดการฝึกซ้อมช่วงปริซันและจานพีเอโร กราสเปรินีเทรนเนอร์คนใหม่ของโรม่าก็หวังว่ากองหน้ายูเครนนั้นจะสามารถกลับมาทันเกมอุ่นเครื่องพบกับทางด้านของอาร์เซนวิลล่าและก็เอเวอร์ตันในช่วงสัปดาห์หน้าในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะเผื่อแมนยูอยากจะได้ตัวราคาก็ไม่แพงนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงดับฝันแฟนผีซะอย่างนั้นแมนยูล้มเดียวในการล่าตัวมาร์ติเนสเฝ้าเสาเหตุติด2ปัญหาใหญ่ในครั้งนี้ เมื่องานนี้ผีแดงแมนยูตัดชื่อของเอเมริโน มาร์ติเนสออกจากลิสต์ในการเสริมนายด่านเหตุค่าตัวสูงไปวิลล่าไม่ปล่อยยืมส่วนอนาคตโอนาน่าและก็บายินเดียนั้นยังไม่แน่นอนส่งผลให้แผนหาโกมือใหม่นั้นถูกพักเอาไว้ก่อนในครั้งนี้โดยแมนยูยังคงจับตาความเป็นไปได้ในการเสริมผู้รักษาประตูตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้แต่จากการรายงานข่าวของบรอดี้วิชเวลนักข่าวระดับเชียร์วันสายผีแดงจาก The Athletic ระบุเลยนะว่าขณะนี้เองทัพปีศาจแดงยังคงไม่มีความคืบหน้าชัดเจนตำแหน่งนายด่านที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยแม้จะมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าแมนยูแสดงความสนใจเอเมริโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูดีกรีแชมป์โลกจากอาร์เซนอลวิลล่าแต่ว่าดีลดังกล่าวถูกตัดออกไปในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากวิลล่าไม่ต้องการจะปล่อยยืมและก็ตั้งค่าตัวสูงลิ่วอยู่ในช่วง 30-40 ล้านปอนด์ขณะที่นักเตะในวัย 22 ปีรายนี้ยังคงมีสัญญาเหลือถึงปี 2029 ซึ่งยิ่งทำให้ต้นสังกัดสามารถจะยึดราคาขายตามมูลค่าระยะยาวได้เต็มที่แมนยูเองเคยยื่นข้อเสนอขอยืมตัวมาร์ติเนสไปก่อนหน้านี้แล้วแต่นั้นถูกปฏิเสธโดยทันทีโดยทีมผีแดงยังคงชั่งน้ำหนักการตัดสินใจตลาดนักเตะเพราะว่าสถานการณ์ขององเดรโอนาน่าเองนั้นยังคงไม่มีท่าทีจะย้ายออกขณะที่ อัชไทบายินเดียก็ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวชัดเจนในครั้งนี้เช่นเดียวกันนั่นทำให้การเสริมตำแหน่งผู้รักษาประตูตอนนี้ต้องรอให้มีนักเตะขาออกซะก่อนหากไม่มีการเคลื่อนไหวจากฝั่งโอนาน่าหรือว่าบายินเดียการหานายด่านคนใหม่อาจจะต้องถูกพักในครั้งนี้ไว้ชั่วคราวก็เป็นได้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกอยู่พอสมควรสำหรับแฟนบอลนะฮะนึกว่าจะจบด้วยดีแล้วสุดท้ายก็แห้วซะอย่างนั้นเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูเหลือแค่2ช้อยลุ้นปิดดิวไม่วัตกินก็เชสโก้เสริมหัวหอกตัวเป้าตลาดซัมเมอร์นี้ โดยการนี้แมนยูเล็งดึงกองหน้าตัวเป้าเพิ่มก่อนตลาดจะปิดนะฮะเหลือตัวเลือกหลักเพียงแค่โอริวัชคินกับเบนจามินเชสโก้แต่ดิวทั้งสองรายนั้นดูแล้วไม่ง่ายนะเหตุค่าตัวสูงต้นสังกัดไม่อยากจะปล่อยตัวด้วยโดยเหยี่ยวข่าววงในสายแมนยูยันผีสนกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เหลือเพียงแค่โอริวัชคินกับเบนจามินเชสโก้เท่านั้นแต่ไม่ง่ายที่จะปิดดิวทั้งสองรายในครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยชามูเอล บรักเฮิร์ชนะครับผมนักข่าวของแมนเชสเตอร์วินนิ่งนิวรายงานข่าวบอกว่าแมนยูยังต้องการกองหน้าตัวเป้าคนใหม่มาเสริมทัพโดยในเวลานี้เหลือตัวเลือกในลิสต์เพียงแค่2รายก็คือโอริวัชคินของอาร์เซนวิลล่าและก็เบนจามินเชสโก้ของแอร์บาเรซิกในครั้งนี้เท่านั้นโดยช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้แมนยูได้มาติอุสกุนยาและก็ไบรอันเอเบโมเข้ามาเสริมแนวรุกแล้วแต่บริเวณอัลโบริมกุนซือชาวโปรตุเกสยังอยากจะได้หัวหอกตัวเป้าหลังบราซุสฮอยลุนยังคงทำผลงานได้ไม่เข้าตาสักทีแมนยูเล็งเป้าไปที่วัตกินในวัย 29 ปีส่วนเชสโก้ในวัย 22 ปีก็เป็นอีกตัวเลือกในขณะที่นักเตะช่วงซัมเมอร์เหลือเวลาทำการอีกเพียงแค่ 4 สัปดาห์ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะโดยวัตกินเหลือสัญญากับแอสตันวิลล่าอีก 2 ปี หลังเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกมาแล้วมากถึง 5 ปี ทำไป 75 ประตูจากการลงสนาม 184 นัดในลีก อย่างไรก็ตามปัญหาของแมนยูก็คือ สิงห์ผงาดยืนกรานไม่ต้องการจะขายไม่ว่าได้ราคาไหนก็ตามที ส่วนเชสโก้ที่ฤดูกาลก่อนยิงในบุนเดสลีกาไปแล้ว 13 ประตู ยังคงมีสัญญากับไลป์ซิกจนถึงปี 2029 โดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 70 ล้านปอนด์ คือประมาณราว 2,640 ถึง 3,080 ล้านบาท แต่ว่าแมนยูเองนั้นต้องแข่งกับนิวคาสเซิลที่เล็งอยู่ในครั้งนี้เหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ